เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Alchemist ครับ Alchemist เนี่ยเป็นตัวละครที่สำหรับผมมองว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าคนเล่นน้อยหรือว่าตัวละครไม่น่าสนใจไม่น่าพูดถึง หรือว่ามันไม่เก่งกันแน่นะครับ จะเก่งไม่เก่งเนี่ยไม่รู้ แต่ว่าที่รู้ๆคือ skin ของตัวละครตัวนี้นี่เกมทำไว้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ที่ผมถืออยู่เนี่ยครับจะเป็น skin ครบรอบ 2 ปีนะครับ หรือว่าจะเป็น skin นี้นะครับเสียตังค์110 บาทนะครับ แต่เป็น skin ที่รายละเอียดเยอะมากนะครับ ผมชอบตรงหัวมันอะสวยดี นะครับskin นี้ก็ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ส่วน skin นี้ก็น่ารักดีครับน่ารักดีครับราคา 8,000 บาท ราคาย่อมเยามากนะครับแล้วก็ดูน่ารักเนาะนะเป็นปลานะสวยดีสวยดีนะครับส่วน skin นี้ คุณไม่ต้องแปลกใจครับคุณไม่ต้องแปลกใจไปนะครับเพราะผมก็แปลกใจเหมือนกันนะตอนเห็น skin นี้ครั้งแรกคือแบบ มึงเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอใช่ไหมเออเนี่ยโมเดลตอนต้นๆมึงเป็นผู้ชายใช่ไหมเนี่ยกูดูยังไงก็เป็นผู้ชายแต่ผมไม่รู้ว่าเกมมันคิดอะไรอยู่นะครับเปลี่ยน skin มาทีไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพศขนาดนี้ก็ได้มั้ง <laughs> เออไม่รู้เกมมันคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะครับ skin สวยกว่า skin ผู้หญิงบางตัวอีกมั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นครับผมขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าคุณจะเป็น main ตัวละครตัวนี้ ไม่มีทางจบที่ 5,000 แน่ๆครับ ทีนี้มาดูสถานะพื้นฐานของตัวละครกันบ้างครับสถานะพื้นฐานของตัวละครตัวนี้มีเลือดอยู่ที่6นะครับมีเกราะอยู่ที่6มีพลังงานอยู่ที่200ถือว่าดีกว่าตัวละครทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ buff ติดตัวที่มันแถมมาให้ครับเป็น buff กันพิษนะครับเมื่อเราโดนความเสียหายพิษครับไม่ว่าจะเป็นความเสียหายพิษแบบเป็นกระสุนพิษเป็นวงพิษนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีม่วงเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะไม่โดนความเสียหายนั้นๆนะครับอันนี้ก็รวมไปถึงเอฟเฟกต์การ slow ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ตามพื้นนะครับที่เวลาเราเดินไปเหยียบเนี่ยมันจะ slow นะครับไอตัวนี้จะไม่ติด slow แล้วก็นอกเหนือจากนั้นครับ buff นี้ก็จะเพิ่มความเสียหายพิษที่เราทำนะครับย้ำว่าเป็นความเสียหายพิษนะครับเพราะงั้นถ้าคุณจะเล่นตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับแนะนำให้หยิบอาวุธที่ยิงเป็นธาตุพิษออกไปด้วยแนะนำหยิบไปด้วยนะครับมันจะได้รีดประสิทธิภาพของ buff นี้ให้มากที่สุดส่วนตัวผมมองว่า buff นี้เป็น buff ที่ meta มากๆนะครับเพราะว่าถังพิษเนี่ยมันแทบจะอยู่ในทุกๆด่านนะครับใน dungeon ของเราอยู่แล้วนะครับถึงมันจะไม่น่ากลัวเท่าถังระเบิดครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าโดนไปเนี่ยไม่รู้ตัวตายได้นะครับยิ่งไปเจอด่าน3นะครับด่านยานอวกาศนะครับผมบอกเลยว่าพิษในด่านนั้นเนี่ยเยอะมากถ้าไม่หยิบ buff กันพิษไปเนี่ยผมบอกเลยว่านรกแต่ถ้าเป็นตัวละครตัวนี้ครับบอกเลยว่าเดิน chill มากนะครับเดิน chill ไปเลยเดินเหยียบพิษยังไงก็ได้นะครับเพราะยังไงมันก็ไปโดนความเสียหายอยู่แล้วและยิ่งไปเจอบอสอย่างวาโคลินครับไอ้บอสวาโคลินนี่บอสไอ้บอสตัวนี้ผมเกลียดมากนะเพราะว่า skill มันกวนตีนนะครับแล้วมันมีพิษแบบโอ้โหมหาศาลมากอะเดินหลบกันแบบ นรกอะ นรกมากครับแต่เจอตัวนี้เข้าไปบอกเลยว่าร้องยังหมาครับ แก้ทางได้ดีมากๆนะผมบอกเลยนะว่าอัดติดกำแพงอะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ อย่างมันนะบอกเลยครับสำหรับปืนนะครับปืนที่มันจะแถมมาให้นะครับเป็นปืนพิษจะเป็นการยิงฟองอากาศธาตุพิษออกไปนะครับเป็นการยิงกระจายนะเวลาศัตรูโดนฟองพิษเยอะๆนะครับก็จะติดความเสียหายพิษนะครับความเสียหายพิษนี่ก็จะเป็นความเสียหาย over time ครับจะโดนติดประมาณ3ครั้งนะครับ damage ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะครับ damage เนี่ยจะ damage ของมันเนี่ยน่าจะประมาณ tick ละ2นะรวมๆก็ damage 6นะครับก็ เป็นปืนที่ดีครับเป็นปืนที่ดีเป็นปืนที่ดีมาก <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูที่ skill ของตัวละครนี้กันบ้างดีกว่านะครับ skill แรกนะ skill ปาขวดพิษนะครับ เมื่อกดใช้นะครับจะเป็นการปาขวดน้ำยาพิษออกไป เมื่อโดนศัตรูหรือว่าโดนกำแพงเนี่ยไอ้ขวดนี้ก็จะแตกออกนะครับ เมื่อแตกออกเนี่ยก็จะมีความเสียหายเป็นวงความเสียหายพิษนะครับ เป็นบริเวณให้เรา ศัตรูที่อยู่ในวงความเสียหายนี้ก็จะโดน slow แล้วก็จะโดนพิษแบบเรื่อยๆนะครับ เป็น overtime ตอนยังไม่อัปเกรด skill เนี่ยตอนปาขวดเนี่ยมันจะปาแค่ขวดเดียวไปก่อนนะครับ แต่ว่าตอนอัปเกรด skill แล้วนะครับขวดเนี่ยจะเพิ่มเป็น 3 ขวดนะครับ แล้วตอนที่ปาขวดออกไปเนี่ยก็จะปาขวดออกเป็นแฉกๆนะครับ แล้วด้วยความที่มันปาออกเป็นแฉกๆเนี่ย buff ลูกซองก็มีผลกับ skill นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมเอาติดไปด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับ skill นี้ก็เป็น skill ที่ combo กับ buff พื้นฐานของตัวละครตัวนี้ได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันยิงเป็นพิษอยู่แล้วเนาะ ซึ่ง skill นี้ก็ 4 วินาทีครับ ไม่ถึงจะไม่นานเท่าไหร่ใช้ได้เรื่อยๆ แต่ว่าข้อเสียคือ skill นี้มันเล็งยากมากนะครับปาลำบากอยู่นะ เล็งดีๆนะครับ แล้วเล็งยากไม่พอเนี่ย ถ้าสมมุติว่าศัตรูไม่ตายแล้วมันเดินออกจากวงเนี่ย skill นี้ไม่มีประโยชน์ทันทีครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ ถ้าเป็นเจอศัตรูแบบตัวเล็กๆนะครับ skill นี้ใช้เคลียร์ห้องได้สบายๆนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยศัตรูเนี่ยมันก็ตายตั้งแต่อยู่ในวงอยู่แล้วนะครับ ยังไงอยู่ในวงเนี่ยมันเดินออกวงไม่ทันหรอกครับ มันตายก่อนเนาะ แต่ว่าเวลาไปเจอบอสเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับ ถ้าโดนแค่วงเดียวเนี่ยยังไง skill นี้มันก็กิ๊กก๊อกนะครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือเดินเข้าไปใกล้ๆบอสเนาะนะครับ แล้วก็ปาอัดเข้าไปเลยนะ โอกาสที่วงมันจะซ้อนกันเนี่ยมากขึ้นนะครับ และยิ่งวงซ้อนกันมากขึ้นเนี่ยเอฟเฟกต์การ slow ของวงเนี่ยมันจะได้ซ้อนทับกันนะพอซ้อนทับกันปุ๊บเนี่ยบอสมันก็ยืนหนืดอยู่ในนั้นนะครับ พอยืนหนืดอยู่ในนั้นนะมันก็โดนช็อตไปเรื่อยๆเนาะแล้วทีนี้ก็ยิงสแปมบอสเข้าไปได้เลยนะ พอ skill นี้หมดก็ปาใหม่อะไรอย่างนี้เนาะก็เป็น skill ที่ burst บอสได้ดีมากนะ cooldown ก็โอเคนะไม่ได้นานมากเท่าไหร่ ครับทีนี้มาดูที่ skill ที่2บ้างครับ skill ที่2 skill ระเบิดขวด skill นี้สามารถ stack ได้3 stack นะครับเวลากดใช้ตัวของ Alchemist เนี่ยจะปาไม่ใช่ปาสิขว้างขวดระเบิดออกไป แล้วถ้าขวดนี้มันตกโดนพื้นนะครับมันจะกลายเป็นวงความเสียหายธาตุนะครับคล้ายๆกับ skill ที่ 1 นั่นแหละแต่ว่าธาตุเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ธาตุพิษนะครับมันจะมีธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งเพิ่มมาด้วย เวลาปาเนี่ยก็จะปาวนตามธาตุนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า skill นี้มันไม่ได้ปาทีละ3ขวดนะครับเวลากดใช้ 1 ครั้งก็จะปาแค่ 1 ขวดนะซึ่งสามารถ stack ได้3 stack นะครับคุณสามารถ stack เอาไว้กดรัวๆได้ ซึ่งวงแต่ละธาตุเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นวงไฟนะครับตอนหย่อนลงพื้นเนี่ยมันจะมีการระเบิดนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหาย overtime ใส่ศัตรูนะครับมันจะเป็นการเผาศัตรูในวงนะครับถ้าเป็นความเสียหายพิษนะครับมันก็จะเป็นการทำ damage overtime เหมือน damage ไฟนะครับแล้วก็จะมีระเบิดเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ตัวละครตัวนี้มันมี buff ติดตัวนะครับไอ้ธาตุพิษนี่ก็จะแรงขึ้นนะแล้วก็วงน้ำแข็งเนี่ยตอนปาขวดมันจะไม่มีระเบิดนะครับแต่ว่าถ้าศัตรูอยู่ในวงนานๆนะครับมันจะทำให้ศัตรูแช่แข็ง skill นี้ผมมองว่ามันก็ไม่ต่างกับ skill ที่ 1 มากนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าข้อเสียของมันคือ aim อย่างโง่ครับแม่งปาไปบางทีนี่กูว่าวกับ skill นี่หลายครั้งมากไม่รู้มันปาอะไรของมัน แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะทำแอนิเมชันขว้างไปทำไมทั้งที่มันก็ปาติดกำแพงเหมือนเดิมมันต่างจาก skill ที่ 1ยังไงอะแถมปาติดกำแพงเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกแบบ skill ที่1เลยนะมันต้องลีลาลีลากิ้งก้องกิ้งก้องกว่ามันจะตกลงพื้นนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะทำอย่างนั้นทำไมกลับกลายเป็นว่าแม่งเล่นยากกว่า skill ที่1อีกใช้ยากมากๆครับไอ้ footage นี่ล้ำค่ามากนะครับผมตายไป3รอบกว่าจะได้ footage ที่มาเนี่ยปวดหัว ผมพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยเข้าใจ skill นี้เหมือนกันนะครับว่า มึงต่างจาก skill ที่ 1ยังไง แล้วมันดีกว่ายังไง ผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจ skill เนี้ย งั้นเดี๋ยวมาดูที่ skill ที่ 3 กันบ้างครับ skill ปรุงน้ำยา potion นะครับเมื่อกดใช้เนี่ยจะเป็นการปรุง potion ขึ้นมานะครับด้วยวัตถุดิบ 4 อย่างแบบสุ่มนะครับซึ่งวัตถุดิบแต่ละวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะให้ buff แตกต่างกันไปนะครับบางอันก็อาจจะเพิ่มเลือดบางอันก็จะอาจจะเพิ่มสถานะให้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งส่วนผสมไหนมีคุณสมบัติยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับโดยผมจะอิงวัตถุดิบจาก skill ร่างต้นของตัวละครตัวนี้นะครับวัตถุดิบที่สามารถสุ่มมาได้ก็จะมี 5 ประเภทดังนี้ครับ ถ้าคุณได้โสมเหลืองนะครับ จะฟื้นฟูพลังชีวิต 1 หน่วยนะครับ1หน่วย ถ้าคุณสุ่มได้ 1 อันก็เพิ่ม 1 หน่วยนะครับ ถ้าสุ่มได้ 2 อันก็เพิ่ม 2 หน่วย ส่วนอันที่ 2 ถ้าคุณได้เห็ดสีขาวนะครับ มันจะเพิ่มพลังงานให้คุณ 40 หน่วยนะ และถ้าคุณได้ลูกพีชสีชมพูครับ เมื่อซดไปเนี่ยคุณจะได้ buff Armor Boost นะครับ Armor Boost เนี่ย ถ้าคุณยังไม่รู้จักก็มันจะเป็น buff ที่ทำให้คุณฟื้นเกราะเร็วขึ้นนั่นแหละครับ ถ้าคุณได้สมุนไพรสีเขียวนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้กับคุณนะครับ และถ้าคุณได้พริกแดง มันจะเพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับคุณนะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีโอกาสการจั่วโดนจั่วได้เนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นครับนอกเหนือจาก skill play นะครับดวงก็จำเป็นนะครับสำหรับ skill นี้ <laughs> ถ้าคุณจั่วได้ดีก็ดีไป สมมุติได้จั่วพริกแดง 3 เม็ดเนี่ยเข้าห้องบอสบอกเลยว่าโคตรมันนะครับยิงแบบปุ๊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 บหรือถ้าคุณดวงตกครับจั่วไม่ ไอ้เหี้ยหรือถ้าคุณดวงตกครับจั่วไม่ขึ้นมือมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
จริงๆก็โง่เองด้วยแหละ
และแน่นอนครับ buff นี้มันเกี่ยวกับ potion ขนาดนี้ครับ buff potion ก็มีผลกับ skill นี้ด้วยนะส่วนตัวผมมองว่า buff นี้เนี่ยมี mechanic ที่น่าสนใจมากนะครับเป็นแบบว่า mechanic ปรุงยาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีอะไรให้เล่นมากกว่า skill 2 skill แรกนะครับแต่ก็น่าเสียดายครับสำหรับสายฟรีนะเพราะว่ามันจะไม่ที่ต้องเสียตังค์ในการซื้อนะครับราคา 76 บาทนะครับสำหรับคนที่เป็น main ตัวนี้ครับซื้อเลยดีกว่านะครับเพราะว่า skill นี้ผม รถเทียบสำหรับคนที่เป็น main ตัวนี้ครับ skill นี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากครับซื้อเลยดีกว่า สรุปครับโดยรวมเนี่ย Alchemist เป็นตัวละครที่ใช้ได้ครับ
ค่อนข้างเก่งเลยแหละ
แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ mechanic มันเท่าไหร่นะครับ skill ที่ 1 กับ skill ที่2เนี่ย mechanic คล้ายๆกันนะครับก็คือทำยังไงก็ได้ครับทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในวงธาตุเราให้นานที่สุด mechanic ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ skill 1กับ skill 2ผมแยกความต่างกับมันไม่ได้นะครับแต่ถามว่าผมเชียร์ skill ไหนมากกว่ากันนะครับผมเชียร์ skill ที่ 1 มากกว่านะครับเพราะว่า skill ที่ 2 ด้วยความที่มันเป็นหลายธาตุเนี่ยมันก็ไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของ buff ติดตัวเราออกมาได้เนาะผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ครับสำหรับ skill ที่2นะใช้ skill ที่ 1 ดีกว่า แล้วก็ skill ที่3แล้ว skill นี้น่าสนใจครับ mechanic การปรุงยานะครับปรุงดีก็ดีนะครับแต่ถ้าปรุงไม่ดีก็เรียบร้อยครับเป็น skill ที่วัดทั้ง skill play วัดทั้งดวงวัดหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นมีตังก็ซื้อเลยดีกว่าครับ skill นี้น่าสนใจนะครับรวมๆผมมองว่าตัวนี้เนี่ยสมดุลมากนะครับทั้ง skill ทั้ง mechanic การเล่นเนี่ยเอาไว้ตีบอสก็ได้เอาไว้เคลียร์ห้องก็โอเคครับมา skill แต่ละ skill ก็ไม่มีปัญหาอะไรยกเว้น skill ที่2นะ
แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีอะไรให้ว้าว
ยกเว้น skin นะเป็นโคตรแจ่มยังไงก็เก็บไว้ติด ID ไว้ก็ได้นะครับใครเล่นแล้วชอบครับรู้สึกยังไงก็เอามาพิมพ์บอกกันใต้เมนต์ได้นะครับโดยเฉพาะ skill ที่2นะครับใครเล่นเป็นเอามาบอกกันหน่อย <laughs> เอามาบอกกันหน่อยครับ skill นี้ผมไม่ไหวจริงๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ